แจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะ สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะ วันนี้ก็มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยค่ะ ซึ่งเอกนัฏก็ได้มีการ kick off โอนเงินช่วยเหลือตัดอ้อยสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอกย้ำความร่วมมือชาวไร่อ้อยแล้วก็โรงงานน้ำตาล ลดการเผาอ้อยต่ำสุดในประวัติศาสตร์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็ได้มีการเปิดเผย ตามที่ครม.เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะมีมติเห็นชอบให้กระทรวงอุตสาหกรรมดำเนินมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย เก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในฤดูการผลิตปี หกเจ็ดทับหกแปด โดยใช้แหล่งเงินทุนจากธนาคารธกส สำรองจ่ายไปก่อนนั้นนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทยอยได้รับเงินชดเชยในอัตรา เก้าสิบเก้า หกสิบเก้า บาทต่อตันอ้อยโดยกระทรวงอุตสาหกรรมจะจ่ายให้เกษตรกรผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐของรัฐบาลอย่างที่ได้กล่าวมานะคะ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ว่าเพิ่มตึกกล่าวเพิ่มเติมว่ามาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยเกี่ยวกับอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อที่จะลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในปีฤดูการผลิต หกเจ็ดทับหกแปด นี้นะคะ มีชาวไร่อ้อยที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบแปด รายค่ะ ปริมาณอ้อยคุณภาพดี เจ็ดสิบ หกสิบเจ็ด ล้านตันคิดเป็น สี่พันหกร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทนะคะ ซึ่งชาวไร่อ้อยมีสิทธิ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือจะต้องสมัครแล้วก็ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ สแกนบัตรประชาชน ณ สถานที่รับจดทะเบียนชาวไร่อ้อยของสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งนี้นะคะ การโอนเงินเข้าบัญชีธกสในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นวันแรกนะคะ มีเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้รับเงิน เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่สิบสี่ รายนะคะ ปริมาณอ้อยสดคุณภาพดี ห้าสิบห้า ล้านตัน เป็นเงิน สาม สามพันแปดร้อย ล้านบาท หรือว่าคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของเกษตรกรที่มีสิทธิ์ได้รับเงินค่ะ สำหรับในการครั้งถัดไปในการโอนเงินครั้งถัดไปก็รอดูนะคะว่าจะโอนวันที่เท่าไหร่ค่ะ